เอาอีกแล้วคืนนี้ฝนตกหนักตกแช่ถึงพรุ่งนี้ลมมรสุมแรงต่อเนื่องร่องมรสุมพาดผ่านไทย ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันอาทิตย์ที่ 23 พฤษภาคม 2566 คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทยที่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ มีแนวโน้มว่าสภาพอากาศดังกล่าวจะเป็นเช่นนี้ต่อเนื่องจนถึงวันที่ 25 กรกฎาคมเลยทีเดียว โดยลักษณะอากาศทั้งหมดนี้จะเป็นเช่นไรพื้นที่ใดเป็นพื้นที่สีแดงเสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าร่องมรสุมได้พาดผ่านบริเวณภาคกลาง และภาคตะวันออกเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนล่าง ประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดนำความชื้นปกคลุมบริเวณภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้โดยมีกำลังปานกลางพัดปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่อง กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่มีฝนตกแช่ทั้งคืนในค่ำวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ นอกจากนี้กระแสลมหมุนจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณประเทศเวียดนามได้หมุนนำความชื้นจากฝั่งทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมไปถึงบริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่ง ซึ่งตามโมเดลจะเห็นได้ว่าในค่ำวันนี้กลุ่มฝนจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมทั้งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและบริเวณภาคกลาง หลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องที่ออกทำงานในช่วงเช้าวันจันทร์เตรียมพกร่มและเสื้อกันฝนเอาไว้ด้วย โดยลักษณะอากาศรายภาคในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้บริเวณภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ มุกดาหาร สกลนคร กาฬสินธุ์ นครพนม นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-35 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียสสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรส่วนบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร พ่อแม่พี่น้องชาวเรือในบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ 25 กรกฎาคม อิทธิพลของร่องมรสุมกำลังปานกลางที่ยังคงพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลาง ประกอบกับอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงยังคงพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง จึงส่งผลทำให้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งโดยมีฝนตกหนักมากในบริเวณพื้นที่รับลมมรสุมซึ่งได้แก่บริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณดังกล่าวจึงยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาไกลทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มและพื้นที่น้ำท่วมเป็นประจำที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบริเวณพื้นที่แห้งแล้งและยังไม่ได้รับฝนช่วงนี้มีแนวโน้มว่าหลายพื้นที่จะเริ่มได้รับฝนเพิ่มขึ้นแอดมินและทีมงานขอเป็นกำลังใจให้ฝนเข้าไปตกในพื้นที่ของทุกท่านไวๆค่ะนอกจากนี้ในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองขอให้พ่อแม่พี่น้องใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังเนื่องจากในขณะที่ฝนตกมักจะทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ลดลงถนนมักจะลื่นส่งผลทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย พร้อมกันนี้จากสภาพอากาศที่ยังคงค่อนข้างเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ